ก็สวัสดีแฟนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม k.s.p.studio อีกแล้ววันนี้ผมจะมาเล่น brawl star อีกแล้วนะครับ ไอตัวนี้ที่เป็นได้ตัวใหม่นะครับ เป็นตัวที่โคตรจะโกงอยู่ในระดับหนึ่งนะครับเป็นตัวที่เขาแจกมานะครับงั้นเรามาเริ่มกันเลย ไปโอ้โหเร็ว โอ้เก็บกล่องก่อนกล่องอยู่ตรงหน้ามาเลยครับ ปัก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  ไม่ใช่เรื่องยากเลยอ่ะอุ้ยโบ ใครสนกลัวตรงไหน อันนี้คือผมไม่ได้อัพมาเลยนะครับ ตัวที่ไม่ได้อัพเลยนะครับดูนี่มันจะโหดแค่ไหน8 บิตใครกลัวครับมาเลยมาดิครับโจมตีผมก่อนเลยให้ก่อน เป็นไง โอ้โห คือตัวนี้ที่โกงนะครับก็เพราะว่า ถ้าเราเลือดเหลือน้อยนะครับ มันแล้วพอเราโจมตีศัตรูไปด้วยนะครับ มันจะฮิวเลือดให้ทีละร้อยนะครับโคตรอย่างโกงอะ แล้วเมื่อกี้คุณเห็นไหมครับมัน เมื่อกี้ผมใช้ ulti ไปแล้วแล้ว ulti มาโคตรเร็วเลย คืออย่างเงี้ยไอตัวเนี้ย มันยังไงอะ สามารถชาร์จ ulti ให้ตัวเองได้แต่ ulti มันไม่สามารถสร้าง damage ให้กับศัตรูได้นะครับเอติโม่เมื่อกี้มันทำกูอะไรฮะมาถึงมาหน้าดิ มาหน้ากูเลย มาต่อมาเร็ว มาเลยครับมาเลยครับตักหน้าดิครับ เป็นไงโอ้โหใครสน โอ้โหแตกหนึ่งใครสนครับ มาอีกรอบหนึ่งมาเลย ก็เจอเอติโม่อย่างนี้นะโอ้ผมแดง โคนเหรอ นี่จะว่าไปโคนมันก็โหดเหมือนกันนะ ใครสนนะใครสนครับ มา กลัวมันยิงครับกลัวมันยิงไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้า เดี๋ยวตายฟรีครับเดี๋ยวคนดู เอามึงไปเก็บกล่องใช่ไหม ได้เลยขอเก็บกล่องก่อนนะ ปะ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  ulti มาแล้วเนี่ยโอ้โห เฮ้ยจุกหนีแป๊บนึง เดี๋ยว ถ้าตายเดี๋ยวก็คนดูก็ เดี๋ยว มาคราวนี้มึงมาเลยอุ้ยสามตัวรวดกูเก็บกูเก็บกูเก็บกูต่อย เป็นไงล่ะครับโหดชิบหายอ่ะ โอ้โห โอ้มันระเบิดด้วยเหรอฮะมันระเบิด เลยกูกะโอ้ตายไปแล้วนะครับยังไม่ได้ทำอะไรฟรีๆนะครับโอ้โห มา เป็นไงอุ้ย TikTok ใคร สน ใครสนครับใครสน มามึงหรอกมึงซ่อนเหรอ แตกไปเฮ้ยเก็บก่อน เฮ้ยนี่เราต้องหนีนะครับไอ้นี่มันโจมตีรอบวง ไปโจมตีมันก่อนเอ้ยชิบหาย เกือบไป เฮ้ยมึงโดนเกิดหนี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  อย่าตามกูมานะ อย่าตามกูมานะ เอ้ย ดีๆหน่อย มาออกโรง มาเลยครับ กูขออย่าเจอหุ่นยนต์นะครับหมอเฮ้ยจริงๆก็เจอได้นะครับ มาหุ่นยนต์อ่ะ ต่อยไปแล้วอุ้ยเอปิโมอีกแล้วเหรอโอ้โห มาดิครับเอปิโมอีกแล้ว เป็นไง อ่าฮะอะไรอันนี้เชื่อนะ บูนเหรอเออใช่บูนมาจะทุ่งหนีเหรอโอ้โหหนีไม่ทันหรอกครับ ไอ้เฮียนี่เก่งน่าดูนะมึงอ่ะ มา เฮ้ยหนีก่อนไม่ไหว จัดการหุ่นยนต์ไปก่อน ให้หุ่นยนต์เป็นให้มันเป็นกระสอบทรายของหุ่นยนต์ก่อนมานี่กูขอนะ เอ้ยมันมามึงเอาไป เป็นไงกูเก็บได้อ่ะมาเลยครับ10-7อ่ะ มา เป็นไงล่ะครับ คืออันติของมันอ่ะ มันไม่ได้สร้าง damage ให้เรานะครับแต่ว่า มันเป็นเพื่อการกระโดดข้ามอะครับกระโดดข้ามหินอย่างเงี้ย แต่ว่าพอเรากระโดดข้ามพอเราถึงพื้นแล้วใช่ไหมครับ เราสามารถแบบทำให้เราวิ่งเร็วได้อะครับโกงสัสๆอะ จบนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับก็ขอขอบคุณที่ดูกันจนจบนะครับ